นั่นนะคะ อีกจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมไปดูภาพที่สงขลาค่ะ มีการปักหมุดรายงานว่าจุดนั้นก็มีภาพความพยายามในการส่งต่อความช่วยเหลือมาอย่างต่อเนื่องนะคะ จังหวัดสงขลาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่พบผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่อง ทีนี้นอกเหนือจากบุคลากรทางการแพทย์ที่เวลานี้เขาทำงานกันอย่างหนักแล้วค่ะ ยังมีภาคประชาชนนะคะที่คอยเป็นกำลังเสริมสนับสนุนการทำงานของคนด่านหน้า อย่างภาพนี้ค่ะที่ตำบลแม่ทอมอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะคะ รายงานโดยคุณชาญวิทูลสุขสว่างไกล เครือข่ายลุ่มน้ำคลองอู่ตะเภาตอนล่างค่ะ คุณชาญวิทูลบอกลงพื้นที่ไปพร้อมตัวแทนชาวบ้านนะคะ ไปมอบของกินของใช้จำเป็นให้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่เข้ารับการรักษาตัวอยู่ภายในโรงพยาบาลบางกล่ำค่ะ ภารกิจมอบสิ่งของแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่และผู้ป่วยที่รักษาตัวในโรงพยาบาลบางกล่ำเกิดขึ้นนะคะ นี่เป็นภาพความช่วยเหลือจากชาวบ้านในชุมชนค่ะ ที่นำของต่างๆข้าวสารอาหารแห้งของใช้รวมถึงเงินด้วยบางส่วนนำไปซื้อของจำเป็นสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แล้วก็ไปมอบให้กับทางโรงพยาบาล เพราะว่ามองว่าตอนนี้ผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่เข้าไปรับการรักษาหยุดงานแล้วก็ขาดรายได้ค่ะ
มูลค่ามันก็ไม่เยอะถ้ากับตัว ตัวเงินเดียวมันมันไม่ได้มากมายหรอกของอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะแยะ แต่ให้เพราะว่าให้อยากให้ให้คนในสังคมนี้ มีการให้และเอื้อได้ปันความสุขกันในยามที่ตอนนี้เรา พบ ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างแต่การให้ตรงนี้ให้เพื่อเพื่อก่อ ให้เกิดประโยชน์กับกำลังใจคนที่กำลังประสบ ไปเพื่อเพื่อที่จะมองว่าเออเราเราเป็นกำลังใจให้ ให้เขาผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกับกันกับเรา
ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ในยามนี้จำเป็นที่ต้องช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย ตามกำลัง ก็เห็นใจเข้าใจโลกนี้โลกโควิดเนี่ย ก็ทุกคนก็ กลัวก็เสี่ยงเหมือนกันก็มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือได้บางก็ถือว่า ก็ก็สมควรก็จ่ายนะเป็นเวลาที่ต้องควรที่ต้องช่วยกันจริงๆค่ะ
ของไม่ได้เยอะเงินไม่ได้เยอะแต่นี่เป็นกำลังใจที่ส่งถึงผู้ป่วยแล้วก็คุณหมอด้วยนะคะ นอกจากการส่งมอบสิ่งของแล้วก็การกระจายการระดมของแล้วเนี่ยค่ะชาวบ้านในพื้นที่ตำบลแม่ทอมเองก็ช่วยกันกระจายความรู้ในการเตรียมรับมือโควิด สิบเก้า รอบนี้ด้วยนะคะ ช่วยกันปกป้องชุมชนให้เป็นพื้นที่ปลอดเชื้อค่ะ
ประสานกันว่าทำคือดีแต่ว่าทำให้ชาวบ้านได้ เล็งเห็นถึงโทษของโควิด ในระยะที่สามนี้ก็เลยได้พูดคุยปรึกษาหรือ กัน เราว่าต้อง มีมาตรการแต่ว่าหนึ่ง ให้ข้อมูล เชิงแต่ว่าเชิงลุก โดยการทำหนังสือไปแจก ถึงครัวเรือนทุกครัวเรือนเลยได้อธิบายถึง อันตรายของโรคโควิดให้ชาวบ้านได้รับรู้ พอตำบลของเรานะกับตำบลแม่ท่อมตอนนี้ยังเป็น ที่ขาวอยู่เลย การรักษาตัวนี้ไว้
เนี่ยค่ะเป็นภาพการดูแลกันของคนในชุมชนนะคะคุณผู้ชมทั้งหมดนี่เป็นเกราะป้องกันชุมชนที่แต่ละชุมชนเนี่ยเขาจับไม้จับมือกันแล้วก็ช่วยกันเพื่อที่จะผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันค่ะ